안녕하세요 สวัสดีทุกๆคนครับ ขอต้อนรับเข้าสู่เกาหลี Everyday และนี่คือเกาหลี สี่ นาที รายการที่จะพาทุกๆคนมารู้จักกับเรื่องราวต่างๆของประเทศเกาหลีในเวลาเพียง สี่ นาทีครับ หากใครเป็นแฟนคลับซีรีส์เกาหลีชื่อดังตลอดกาลอย่าง Winter Sonata นะครับ เพลงรักในสายลมหนาวนั่นเอง คงจะต้องรู้จักกับเกาะนามิกันอย่างแน่นอนนะครับผม เนื่องจากว่าเป็นสถานที่ถ่ายทำฉากโรแมนติกของซีรีส์เรื่องนี้นะครับผม ซึ่งถือได้ว่าทำให้เกาะนามินะครับกลายเป็นที่รู้จักของใครหลายๆคนกันเลยทีเดียวครับ โดยนามิซอมนะครับผมหรือว่าเกาะนามินะครับเป็นเกาะเล็กๆแห่งหนึ่งนะครับผมที่มีรูปร่างคล้ายกับพระจันทร์เสี้ยวนะครับตั้งอยู่ท่ามกลางแม่น้ำฮันเลยนะครับบริเวณเขตชุนชอนนะครับจังหวัดคังวอนนั่นเองเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่ถือได้ว่าเป็นตัวแทนของประเทศเกาหลีเลยก็ว่าได้นะครับโดยได้รับการคัดเลือกจากองค์การการท่องเที่ยวเกาหลีนะครับผมว่าเป็นหนึ่งในร้อยสถานที่ท่องเที่ยวเกาหลีที่ห้ามพลาดเลยทีเดียวครับ โดยเกาะนามินะครับมีพื้นที่ประมาณ ห้าแสน ตารางเมตรนะครับผมมีรัศมีโดยรอบเกาะประมาณ ห้า กิโลครับตั้งอยู่บริเวณกลางแม่น้ำฮันอยู่ระหว่างอำเภอคาพยองจังหวัดคยองกีนะครับและก็เมืองชุนชอนจังหวัดคังวอนนั่นเองครับซึ่งถ้าหากกำหนดจากเส้นแบ่งเขตการปกครองนะครับผมเกาะนามิเนี่ยจะอยู่ทางฝั่งของเมืองชุนชอนนะครับผมแต่เนื่องจากว่าตำแหน่งที่ตั้งนั้นอยู่ห่างไกลจากตัวเมืองชุนชอนครับและอยู่ใกล้กับใจกลางอำเภอคาพยองมากกว่านะครับผมจึงทำให้หมายเลขโทรศัพท์ในเกาะนามินี้นะครับผมจะใช้เป็นเบอร์ที่ขึ้นต้นด้วย ศูนย์ สาม หนึ่ง ของจังหวัดคยองกีแทนที่จะเป็นของจังหวัดคังวอนนั่นเองครับ โดยจุดเด่นของเกาะนามินี้นะครับผมคือความสวยงามตามธรรมชาตินะครับผมจากต้นสนจำนวนมากที่อยู่บนเกาะนะครับปลูกเรียงรายกันเป็นแถวยาวเลยซึ่งในช่วงใบไม้เปลี่ยนสีนี้จะมีความสวยงามเป็นอย่างมากครับ นักท่องเที่ยวเนี่ยมักจะชอบไปถ่ายรูปกับเหล่าต้นสนนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับผมหรือว่าถ้าเป็นในช่วงฤดูหนาวเนี่ยก็จะได้บรรยากาศของต้นสนที่ไร้ใบนะครับผมแต่ว่าพื้นดินเนี่ยจะปกคลุมไปด้วยหิมะสีขาวนะครับซึ่งก็จะได้บรรยากาศที่แตกต่างกันออกไปครับ โดยในอดีตนะครับผมเกาะนามิแต่เดิมเนี่ยไม่ได้เป็นเกาะแต่อย่างใดนะครับผมเป็นเพียงพื้นที่บริเวณเนินเขาขนาดเล็กนะครับผมที่ตั้งอยู่ระหว่างชายแดนจังหวัดคยองกีและจังหวัดคังวอนครับแต่เมื่อถูกน้ำท่วมนะครับผมบริเวณเนินตรงนี้ก็จึงได้กลายเป็นเกาะนะครับผมและก็ต่อมาในช่วงปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่นะครับผมในช่วงที่เกาหลีเนี่ยตกอยู่ใต้อาณานิคมของญี่ปุ่นครับญี่ปุ่นก็ได้ทำการสร้างเขื่อนชองพยองขึ้นนะครับผมเพื่อใช้ในการสร้างโรงไฟฟ้าพลังงานน้ำบนแม่น้ำฮันในอำเภอคาพยองครับ จึงทำให้บริเวณเกาะนามินี้กลายเป็นสภาพเป็นเกาะโดยสมบูรณ์แบบครับ ต่อมาในปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับผมนายมินบยองโดนะครับผมซึ่งเป็นอดีตผู้ว่าการธนาคารของเกาหลีนะครับได้ทำการเข้าซื้อเกาะนามินะครับผมด้วยเงินเก็บที่เขาสะสมมาตั้งแต่ตอนทำงานเลยนะครับผมซึ่งเกาะนามิในตอนนั้นเองก็เป็นเพียงแค่ดินแดนที่รกร้างในเขตชนบทที่ไม่มีใครสนใจครับในช่วงเวลาที่ฝนตกหนักพื้นที่บริเวณบนเกาะนี้ก็จะจมไปอยู่ใต้น้ำเสียครึ่งหนึ่งครับทำให้ที่ดินบนเกาะนั้นมีราคาถูกนะครับผมและก็สามารถเข้าซื้อได้ในราคาที่ไม่แพงมากนะครับ โดยในช่วงที่มีการพูดคุยกันในเรื่องของการพัฒนาพื้นที่บริเวณคังนัมนะครับผมผู้คนจำนวนมากเนี่ยก็แนะนำให้เขาเนี่ยลงทุนในพื้นที่ในย่านคังนัมนะครับผมแต่ว่าเจ้าตัวนั้นปฏิเสธนะครับผมแล้วก็มีความตั้งใจแน่วแน่ที่จะปลูกต้นไม้จำนวนหลายพันต้นบริเวณเกาะนามินะครับผมโดยมีแคมเปญที่ชื่อว่าสวนสวยเขียวขจีและแม่น้ำที่ใสสะอาดคือทรัพย์สินของเราได้เริ่มต้นขึ้นแล้วนะครับผมและก็เราเนี่ยจะขอมอบให้กับรุ่นลูกรุ่นหลานต่อไปครับผม และในปีต่อมานี้นะครับผมก็จึงได้ทำการปลูกป่าและก็พัฒนาพื้นที่ดังกล่าวนะครับจนกระทั่งในเดือนเมษายนปีคศสองพันนะครับผมจึงได้เปลี่ยนชื่อเป็นเกาะนามิมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันนั่นเองครับสำหรับชื่อของเกาะนามินี้นะครับผมก็มีที่มาจากตามประวัติศาสตร์นะครับผมที่ได้เล่าต่อกันมาว่าในช่วงสมัยของราชวงศ์โชซอนนะครับผมมีนายทหารนายหนึ่งชื่อนามินะครับมีตำแหน่งในขณะนั้นเนี่ยเป็นถึงชั้นนายพลนะครับผมซึ่งเป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านศิลปะการต่อสู้ครับทำให้เป็นที่พออกพอใจของกษัตริย์เซโจกษัตริย์ลำดับที่เจ็ดแห่งราชวงศ์โชซอนเป็นอย่างมากครับจึงทำให้นายพลนามินี้กลายเป็นที่อิจฉาริษยาของเหล่าทหารรอบตัวของเขาครับและต่อมากษัตริย์เซโจได้สิ้นพระชนม์ลงนะครับผมกษัตริย์เยจองที่ได้ขึ้นเป็นกษัตริย์พระองค์ใหม่แทนบิดาของตนนะครับผมโดยแต่เดิมนี้นายพลนามิเนี่ยก็ไม่ได้เป็นที่ชื่นชอบของกษัตริย์เยจองตั้งแต่แรกอยู่แล้วครับเนื่องจากคิดว่านายพลนามิเนี่ยได้รับความรักจากบิดามากจนเกินไปครับและทำให้สุดท้ายแล้วนั้นนายพลนามิก็ถูกกล่าวหาว่าเป็นกบฏเป็นคนทรยศจึงได้ถูกตัดสินประหารชีวิตครับและก็นายมินมยองโดนะครับผมเจ้าของเกาะนี้เองจึงได้สร้างอนุสรณ์สถานเป็นกองหินเพื่อรำลึกถึงจิตวิญญาณของนายพลนามิบนเกาะแห่งนี้ครับโดยเกาะนามินะครับผมได้รับความนิยมเป็นหลังมากหลังจากที่ซีรีส์แห่งชาติอย่าง Winter Sonata นะครับผมที่ได้ออกอากาศในปีคศสองพันสองนะครับทำให้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวที่มีนักท่องเที่ยวเข้ามาเป็นจำนวนมากในแต่ละวันครับโดยจากการสำรวจในปีคศสองพันสิบหกนี้นะครับเกาะนามิมีนักท่องเที่ยวมาเยือนมากกว่า สามจุดสาม ล้านคนนะครับผมเป็นนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติกว่า หนึ่งจุดสาม ล้านคนเลยทีเดียวครับทำให้เกาะนามินี้กลายเป็นสถานที่ท่องเที่ยวในเกาหลีที่มีนักท่องเที่ยวต่างชาติเข้ามาเยี่ยมเยียนมากที่สุดในเกาหลีครับด้วยความที่เกาะมีรัศมีรอบวงเพียง ห้า กิโลเมตรเท่านั้นและตั้งอยู่ไม่ไกลจากกรุงโซลนะครับผมทำให้นักท่องเที่ยวเนี่ยสามารถเดินทางมาเที่ยวได้ภายในหนึ่งวันนั่นเองครับ และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของเกาะนามินะครับผมหรือว่านามิซอมนั่นเองนะครับผมหลายๆคนที่เคยดูในซีรีส์เกาหลีน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนะครับผมก็ถ้าใครมีโอกาสไปเกาหลีนะอยากไปลองเที่ยวสัมผัสบรรยากาศแบบในซีรีส์นะครับผมก็ขอแนะนำว่าไม่ควรพลาดกับเกาะนามิแห่งนี้ครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของเกาหลี สี่ นาที อี พี นี้ครับ ถ้าหากคุณเป็นคนที่ชื่นชอบเรื่องราวต่างๆของเกาหลี สามารถติดตามเกาหลี Everyday ได้ทั้งทาง Facebook Fanpage YouTube Channel รวมถึง Podcast อีกหลากหลายช่องทางครับ